มาแล้วนะฮะ211กรุงเทพตะพานหินนะครับ ทางขบวนโดยคุณปู่นะครับ ไม่รู้ว่ารอหลีกับ408รถสินค้านะครับ ต้องรอดูประกาศอีกทีหนึ่ง คุณปู่ทางขบวนมานะครับ คุณปู่4006นะครับ คุณปู่4006ทางขบวน211มานะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่ขบวนตกลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ
รถธรรมดาในตำนานนะครับ
ครับรถจะเทียบเป็นชานชาลาที่ 2 เป็นรถธรรมดาเที่ยวขึ้นที่211นำส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีตะพานหิน
วันนี้เป็นป้ายสีม่วงนะครับกรุงเทพตะพานหิน
มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ วันนี้เราหลีกรถท้องถิ่นเที่ยวลงครับ
รอหลีกรถท้องถิ่น408นะครับ